ทำตัวเองอะไร ไม่มีพักเรา วันนี้ก็สถานการณ์ฝุ่นเนื่องจากว่าสามวันที่ผ่านมาอากาศปิดนะก็คืออัตราการระบายเนี่ยมันต่ำกว่าห้าร้อยเอ่อลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเอ้ยห้าร้อยตารางเมตรต่อวินาทีแล้วก็ทำให้สะสมถึงแม้ว่าการจราจรจะไม่เยอะแต่วันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้อากาศจะเริ่มดีขึ้นพรุ่งนี้ก็จะฟ้าวันนี้ตอนนี้ถ้าเกิดดูรายชั่วโมงก็ต่ำละแต่เพิ่มมาค่าเฉลี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงของเมื่อคืนมาก็เลยอาจจะอยู่สักสามสิบกว่าถึงสี่สิบแต่ในตอนตอนนี้ถ้าเกิดดูปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สถานการณ์คง มกราโหดสุดนะมกรานี่ต้องฝากกันดูเลยเรื่องการใช้รถยนต์ลดควันดำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องฝากดูเรื่องการเผาซึ่งเรามีการประสานงานกับหลายจังหวัดในพื้นที่แล้วก็คิดว่าถ้าตกผ่านตรงนี้ไปได้เดือนมกราสถานการณ์ก็จะดีขึ้น
ครับอย่างอย่างอย่างวันนี้อากาศดูเหมือนมันมันดีขึ้นกว่าสองวันที่ผ่านมา
ครับเนื่องจากว่าอัตราการระบายมันสูงขึ้นมันเป็นเรื่องสภาพทางอุตุนิยมวิทยาคือเหมือนอากาศมันกดก็เหมือนมีฝาชีครอบทำให้มันแล้วไม่มีลมนั้นสองวันที่ผ่านมาพอมันปิดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยสะสมฝุ่นในช่วงสองวันที่ผ่านมาแต่พออากาศมันเริ่มไหลมันก็จะระบายฝุ่นออกก็คิดว่าดีขึ้นนะสองสามวันนี้ครับ
อืมอย่างนี้มันมันมันจะมีวิธีการที่แบบทางกรุงเทพมหานครจะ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 ต่อยอดให้มันแบบว่ามันมันยั่งยืน
โอเค คือจริงแล้วก็ หลักๆก็มีสามเรื่องใช่ไหมเรื่องสภาพอากาศซึ่งควบคุมไม่ได้อันที่สองคือรถยนต์
ครับ ครับ
รถยนต์เราก็ใช้วิธีให้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองใช้รถที่มันไม่ปล่อยควันเสียมีมาตรฐานควันดำที่เข้มข้นขึ้น
ครับ ครับ
อย่างปีนี้เรามาตรฐานควันดำเนี่ยเราเพิ่มขึ้นสามเท่าเลยไอ้ไอ้เพิ่มขึ้นเยอะเลยทำให้เราจับได้มากขึ้นเป็นสามเท่าเลย
อืม
นั้นอันนี้ผมว่าทำได้ดีขึ้นอันอันที่สามคือเรื่องการเผา
ครับ
เผาชีวมวลซึ่งเนี้ยเรามีการคุยกับกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องเผาอ้อยซึ่งปีที่แล้วเผาอ้อยดีมากนะ
ครับ
ลดลงกับกับปีที่ผ่านมาอีกมีการคุยกับจังหวัดข้างเคียงนครนายกปราจีนบุรีเรื่องลดการเผาปีที่ผ่านมาจุดเผาน้อยลงก็จะเห็นได้ว่าวันเดือนธันวาคมเนี่ยอากาศดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีแล้วมีวันที่อากาศไม่ดีประมาณแปดวัน
ครับ
ปีปีเดือนปีนี้ประมาณสามวัน
ครับ
สามถึงสี่วันเองเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็ค่อนข้างดีขึ้นแต่เหลือรอมกราเนี่ยแหละถ้าเราคุมเรื่องการเผาได้คุมเรื่องการใช้รถยนต์หรือแม้กระทั่งการ work from home ซึ่งเดือนที่แล้วเรามีขอให้
ครับ
work from home หนึ่งวันวันนั้นในการจราจรลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ทำให้อากาศดีขึ้นเลย
ครับ
ก็ต้องร่วมมือกันครับ
อย่าง
มีการประเมินไว้ไหมครับว่าค่าฝุ่นในปีนี้กับปีก่อนหน้านี้อันไหนดีกว่ากันนะครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์ปีนี้น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าเรามีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นทั้งในแง่ของเรื่องมาตรฐานควันดำเรื่องการดูแลเรื่อง work from home การเผาซึ่งหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกันอย่างจริงจังก็น่าจะดีขึ้น
อาจารย์ในบางพื้นที่พวกแบบตอนนี้รถเมล์เขาก็มีแจ้งมาเริ่มเห็นแบบกลับมาเห็นควันดำ
ใช่ก็ช่วยแจ้งมาเลยนะไอ้ใช้ Happy Fondue อ่ะแจ้งถ่ายรูปแจ้งมาเลยเราจะลงไปที่อู่เลย
ครับ
ทั้งของเอกชนแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามาตรฐานควันดำตอนนี้เข้มข้นขึ้นแต่ก่อนความทึบแสงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ ถึงจะผิดกฎหมายตอนนี้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้เราจับรถได้มากขึ้นตอนนี้ก็ต้องออกตรวจทุกวันนะปีแล้วเราตรวจไปเกือบห้าแสนคันมั้งแต่ว่าพอมาตรฐานเข้มข้นขึ้นก็จับคนที่ผิดกฎหมายได้มากขึ้น
อืม ครับอย่างเจ็ดสิบพื้นที่ล่าสุดที่บอกว่ามีค่าฝุ่นที่มันมันไม่ดีอย่างวันนี้ได้รับรายงานเข้ามาหรือยังครับว่าตอนนี้มันมันแบบ
ทางผมก็ตรวจทุกเช้าเดี๋ยวเราดูในแอปได้เลยนะใช้เอ่อ
ครับ
แอร์ บี เค
ครับ
เป็นโหลดแอปแล้วก็ดูได้เลย นี่มันจะมีสองค่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับค่ารายชั่วโมง
ครับ
อย่างตอนนี้ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะยังสูงอยู่ เพราะมันเอาค่าของเมื่อคืนมาเฉลี่ย แต่ถ้าดูค่ารายชั่วโมง ตอนนี้ดีละประมาณ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าเป็นสีเขียวก็สถานการณ์มันก็สามารถตรวจเองเลยไม่ต้องรอฮะตรวจจากแอปของตัวเองได้เลยนะ Air บี
อืม
เค เค
แอร์บีเค
A I R B K K โหลดแอปได้
โอเค